สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญ แชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าสาระเกี่ยวกับ ต้นไม้มงคลที่ช่วยเสริมการเงินและชื่อเสียงต้นปีบทองค่ะ หากท่านผู้ฟังกำลังมองหาไม้มงคลที่ได้ทั้งร่มเงาและความสวยงามไปพร้อมๆกัน ต้นปีบทองถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ พันไม้นี้เติบโตค่อนข้างเร็วค่ะ และออกดอกมากเมื่อย่างเข้าฤดูร้อน มีสรรพคุณในทางยา และยังดูแลรักษาง่าย แต่จะไม่เหมาะกับคนที่ต้องการไม้หอม เพราะดอกแทบจะไม่มีกลิ่นเลยนะคะ ความเชื่อเกี่ยวกับต้นปีบทอง ต้นปีบทองนับเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่ควรปลูกประดับไว้บ้าน เชื่อว่าจะช่วยให้ผู้อยู่อาศัยได้รับชื่อเสียงในทางที่ดี มีเกียรติจากหน้าที่การงาน และยังส่งเสริมให้เก็บเงินเก็บทองได้มาก นอกจากนี้ดอกปีบทองยังสื่อถึงความแข็งแกร่ง ความก้าวหน้า ความร่มรื่น ช่วยให้เกิดความปรองดองในครอบครัวได้ดีค่ะ ต้นปีบทองนี้จะส่งเสริมคนที่เกิดวันจันทร์มากเป็นพิเศษนะคะ เนื่องจากมีตำนานเล่าว่า ปีบทองคือดอกไม้ประจำตัวของธิดาพระอินทร์ที่เป็นเทวีประจำวันจันทร์นั่นเองค่ะ ตำแหน่งที่เหมาะสมแก่การปลูกภายในบริเวณบ้าน สิ่งที่ต้องรู้ก่อนตัดสินใจเลือกในตำแหน่งปลูกของต้นปีบทองก็คือ ดอกและใบจะร่วงหล่นเป็นจำนวนมากในแต่ละวัน หากไม่เก็บกวาดอย่างสม่ำเสมอ ก็จะทำให้พืชที่อยู่ใต้ต้นตายไปด้วย และอาจเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ที่มีพิษต่างๆได้ นอกจากตำแหน่งที่เลือกจะต้องได้รับแสงแดดตลอดทั้งวันแล้ว ก็ยังต้องคำนึงถึงความสะอาดของการดูแลในส่วนนี้ด้วยนะคะ ส่วนทิศที่เหมาะสมแก่การปลูก เพื่อเสริมสิริมงคลจะเป็นทิศตะวันตกของตัวบ้าน และจะดียิ่งขึ้นหากผู้ปลูกเป็นคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ลักษณะของลำต้นของต้นปีบทองจะเป็นทรงพุ่มหนาทึบ เรียงตัวเป็นชั้น มีการผลัดใบแต่ไม่พร้อมกันทั้งต้น เปลือกไม้มีสีน้ำตาลอ่อนและแตกเป็นร่องตื้นที่เชื่อมโยงกันคล้ายกับตาข่าย ผิวสัมผัสขรุขระเหมือนมีเมล็ดเล็กๆ กระจายตัวอยู่แบบไม่หนาแน่นมากนัก นอกจากนี้ยังมีรูระบายอากาศอยู่ตามจุดต่างๆ บนกิ่งไม้และลำต้นด้วยค่ะ ต้นปีบทอง ใบเป็นใบประกอบแบบขนนกที่แบ่งเป็น3ชั้น ใบย่อยเป็นทรงวงรีที่มีปลายใบแหลม บ้างแหลมตัดแบบใบหอก บ้างยาวยื่นเป็นหางแหลม ขอบใบเรียบ ผิวใบเป็นมันเงาสีเขียวเข้มค่ะ ดอกของปีบทอง จะเป็นทรงกระบอกที่มีด้านหนึ่งเปิดออกคล้ายกับระฆัง กลีบดอกยาวและเชื่อมติดกัน มีสีส้มผสมเหลืองเล็กน้อย และมีขนอ่อนปกคลุมดอก จะออกรวมกันเป็นช่อเล็ก ประมาณ 3-5 ดอก และกระจายตัวอยู่ตลอดแนวของกิ่งก้านและลำต้นค่ะ ต้นปีบทองจะมีผลเป็นฝักแห้งที่เรียงยาวคล้ายดาบ ผลที่สมบูรณ์จะยาวได้ถึง 45 เซนติเมตร เมื่อยังเป็นผลอ่อนฝักจะเหยียดตรง แต่เมื่อแก่แล้วจะเริ่มบิดเป็นเกลียว แล้วแตกออก เมล็ดด้านในก็จะแห้งและบางจนสามารถปลิวไปตามลมได้ค่ะ ปีบทองเป็นหนึ่งในกลุ่มดอกปีบที่แบ่งออกเป็น3ประเภท ได้แก่ปีบขาวหรือปีบไทย ปีบยูน ปีบยูนนาน และปีบทอง หรือกาสลองคำ หากเทียบกันแล้ว ต้นปีบทองจะเป็นสายพันธุ์ที่มีดอกมากที่สุด และมีกลิ่นหอมน้อยที่สุดค่ะ เมื่อจำเพาะเจาะจงมาที่ต้นปีบทอง ก็พบว่ายังแบ่งย่อยได้อีก2ชนิด โดยไม่มีการแบ่งสายพันธุ์กันอย่างชัดเจน ชนิดแรกคือปีบทองที่มีดอกทรงระฆังยาว ตั้งแต่โคนจรดปลาย จะดูเหมือนทรงกระบอก ส่วนอีกชนิดหนึ่งจะมีดอกใหญ่กว่า โคนดอกแคบและบานออกช่วงปลาย ทรงคล้ายกับกระโจมนอน ชนิดนี้ได้รับความนิยมน้อย เพราะหายากและออกดอกน้อยกว่าชนิดแรกค่ะ การปลูกต้นปีบทอง เราสามารถขยายพันธุ์ได้หลายวิธี ทั้งปักชำ ตอนกิ่ง แยกหน่อ แต่การเพาะเมล็ดจะเป็นรูปแบบที่ได้รับความนิยมมากที่สุดค่ะ เพราะต้นทุนต่ำ และโอกาสได้ต้นกล้าที่แข็งแรงมีมากกว่า ให้เริ่มจากเก็บฝักที่แก่แล้วจากต้น อย่ารอให้ฝักแตก เพราะเมล็ดจะหายไปหมด นำเมล็ดที่ได้มาหว่านลงในกระบะเพาะ รอจนมีต้นกล้างอกออกมา ค่อยแยกลงถุง เพื่อเพาะชำอีกครั้ง แล้วก็ตั้งไว้ในพื้นที่แดดรำไรและรดน้ำทุกวัน จนกระทั่งต้นกล้าโตมากพอ ค่อยย้ายลงดินอีกครั้งหนึ่ง จัดการขุดหลุมลึกประมาณ 50 เซนติเมตร ผสมดินร่วนกับปุ๋ยคอกในอัตราส่วน 1:3 รองก้นหลุม แล้วนำต้นกล้าลงปลูก และกลบดินให้แน่นค่ะ การดูแลรักษาต้นปีบทอง ต้นปีบทองต้องการแสงแดดค่อนข้างมาก ควรปลูกบริเวณที่ได้รับแสงแดดตลอดทั้งวันนะคะ การให้น้ำให้รดน้ำอย่างสม่ำเสมอ สัปดาห์ละ 4-6 ครั้งค่ะ ส่วนดินสามารถปลูกได้ในดินหลายประเภท แต่เติบโตได้ดีที่สุดในดินร่วนซุยค่ะ การใส่ปุ๋ย เน้นให้ใส่ปุ๋ยคอกเพื่อเพิ่มสารอาหารให้แก่ดิน ประมาณปีละ 4-5 ครั้งนะคะ สุดท้ายเป็นคุณประโยชน์ที่ได้จากต้นปีบทอง ลำต้นใช้เป็นส่วนผสมร่วมกับสมุนไพรอื่น เพื่อแก้โรคซางในเด็ก ลดอาการลิ้นเป็นฝ้า บรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียน และแก้อาการท้องเดินได้ดี ส่วนที่เป็นเปลือกไม้จะใช้รักษาโรคผิวหนังบางชนิด หากต้มน้ำดื่มก็จะช่วยลดอาการเมายาและท้องเสีย หรือจะอมกลั้วคอเพื่อลดอาการปวดฟันได้ด้วยค่ะ ส่วนใบของต้นปีบทองนำใบสดมาตำให้ละเอียดแล้วคั้นกับน้ำ สามารถใช้เพื่อรักษาแผลสดและช่วยห้ามเลือดได้ค่ะ ส่วนดอกของต้นปีบทอง นอกจากนำมาทำให้สุกแล้วทานเป็นเครื่องเคียงได้ ก็ยังใช้ส่วนดอกมาทำสีย้อมผ้าได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ต้นปีบทองยังเป็นตัวช่วยในการเลิกเหล้าและบุหรี่ได้ค่ะ นี่เป็นสูตรตำรับยาพื้นบ้านของทางภาคเหนือที่ถูกใช้กันมาตั้งแต่โบราณ เป็นการบรรเทาอาการเมาเหล้าและสารเสพติดบางชนิด ตลอดจนช่วยให้อาการติดเหล้าลดน้อยลงในระยะยาวด้วยนะคะ ซึ่งสูตรที่ใช้แก้อาการเมา จะใช้ใบและกิ่งมาคั้นเอาน้ำดื่ม หรือใช้รากผสมสมุนไพรอื่น มวนเป็นยาสูบ ส่วนสูตรที่ทำให้เลิกขาด จะเป็นการนำเปลือกต้น หรือรากของต้นปีบทอง มาต้มผสมกับสมุนไพรดื่มไปเรื่อยๆ แม้ว่าวิธีการนี้จะยังไม่มีงานวิจัยรองรับ แต่ก็มีหมอยาพื้นบ้านจากหลายท้องถิ่นที่ใช้วิธีการเดียวกัน และได้รับการยอมรับจากคนในชุมชนด้วยนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อและวิจารณญาณของแต่ละบุคคลค่ะ นี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ช่องบอกบุญของเราได้นำมามอบให้กับทุกท่านในวันนี้ แอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน ไม่มากก็น้อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับต้นไม้มงคล ความเชื่อ และสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆท่าน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ